<chuckles> เพราะนั่งไม่หมดแล้วมันกลัวมันจะ <chuckles> กลายเป็นตุ่มไป <chuckles> ตุ่ม <chuckles> ตุ่มแตก <chuckles> 15 นาทีแล้วแค่20 นาทีก็พอนะคะ ยาวไปมันก็อย่างนั้นนะ เมื่อวานผิดหวังมากเลยค่ะ ซื้ออะไรนะคะ 263 คือไม่เรียงไม่เป็นไรนะ263แต่ออก 563หรือไงนะ ใช่ไหมคะ563ถ้าเป็น2ก็ <chuckles> จัดไปเลย <chuckles> กลายเป็น2ไปเสียนี่ ผิดหวัง ผิดหวังเล็กๆถึงค่อนข้างมาก ความหวังเช้าขึ้นมาก็อาบน้ำแต่เช้าเลยนะคะแล้วก็จะหลดปากกาลงไป เออ จะหลดปากกาลงไปแล้วก็ พอเย็นพอบ่ายๆก็ตื่นเต้นนิดหน่อยพอถึงเวลา4 โมงก็ลุ้นดู ผิดหวัง <chuckles> ชีวิตนี้ ก็มีความหวังอยู่แค่นี้เอง263ได้ซื้อ2 26 263ใช่ไหมคะอืม อ๋อ65เหรอคะ265 563เออซื้อ26 2 265เออซื้อ265ซื้อ265ถ้าเป็นเอ๊ะชื่ออะไรจำไม่ได้แต่ว่ารู้สึกว่าผิดไปตัวหนึ่ง อืม พลาดไปตัวหนึ่ง อุตส่าห์อาบน้ำแต่เช้าเลยเขาบอกว่าวันไหนที่ออกนะไม่ต้องกินอะไรแต่เช้าเคยถูกนะคะ เคยถูกของหวยนะคะรางวัลที่1อะถูกทุกตัวเลยอะ ตอนนั้นอยู่ที่ทำงานอยู่ที่ประกันสังคมอะ ถูกเท่าไรอะถูก คือฝันนะฝันเห็นพระเห็นอะไรแล้วออกมานะ ไม่ใช่ฝันอันนั้นฝันเห็นรองเท้าใส่รองเท้าอะ556655ตอนที่ออกมา ถูกหมดเลยอะทั้งตัวหน้าตัวหลังอะไรเงี้ยถูกแบบ กระจายอะแล้วก็เลี้ยง สั่งก็มีเพื่อนรุ่นพี่อะรุ่นพี่รุ่นน้องอะก็ทำ เขารับทำของขายก็สั่งเลย ข้าวอ่า น้ำพริกกะปิ แกงอะไรที่ใครชอบบอกเลยใครจะกินอะไรเมนูสั่งเลยมาเลี้ยงทั้งสำนักงาน <laughs> เลี้ยงหมดเลย <laughs> ก็ ปรากฏว่าเลี้ยงไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เพื่อนก็ทำอาหารน่ะก็เลี้ยงหมดเลยอะสำนักงานก็มีแค่40คนเองก็เลี้ยงหมดน่ะ ปลาทูนี่ตัวเบ้อเริ่มเลยอะเท่าไรอะประมาณ มันน่าอยู่ที่ประมาณ3,000น่ะ <chuckles> แต่มันถูกเยอะอะ <laughs> เลี้ยง <chuckles> อะไรที่มันได้มาฟรีๆเราก็เลี้ยงไปเนาะแต่มันก็นานแล้วนะตอนสมัยตอนนู้น ทำงานตอนก็ยังเด็กอยู่อะตอนนั้นหลายปีแล้วนานแล้ว
เป็นที่อะไรนะ
<coughs> ได้ยินเสียงในฟิล์มนะคะ ได้ยินทุกวันนะไม่อยากได้ยินนะ
เป็นไร นะเป็นไรนะเป็นไร แง่ป่านนี้เป็นไร
<coughs> ปกติเป็นคนไม่รังเกียจนะเสียงหมาเสียงอะไรแต่ก็เสียงคนนี่รังเกียจมาก แต่เสียงหมาร้องอะไรไม่เคยว่าเลยอะ เหมือนเคยขับรถไปหมาจะตัดหน้าตัดอะไรนะจะไม่ว่าอะไร น้องบอกหมานะมัน ไม่เคยว่าแต่ถ้าคนนะวัด <chuckles> ดุ <chuckles> รู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อย <chuckles> เดี๋ยวอยู่ด้วยกันอีกประมาณ5 นาที10 นาทีก็พอนะคะ ทานเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ <coughs> ปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จในการทานข้าวเหนียวมะม่วงเลยเพราะไม่เคยทานหมด ก็ทานได้แค่นิดหน่อยแค่นั้นเองอะ
มาเดี๋ยวกูทำเอง
อืม
ไม่ใช่มึงทำ มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่คนที่บ้านนะคะ
ก็รู้แล้วกูเปิดเอง
ขอ